นานมาแล้วมีตำนานเล่าขานถึงสมบัติล้ำค่าที่ถูกซ่อนไว้ในป่าลึก ไม่มีใครเคยพบมันมาก่อน จนกระทั่งวันนี้ ฉันกับเพื่อนตัดสินใจออกเดินทางตามล่าหาสมบัติในตำนาน เราเดินลึกเข้าไปในป่า เส้นทางเต็มไปด้วยอุปสรรค ต้นไม้สูงตระหง่าน แสงแดดส่องลอดลงมาแทบไม่ได้ นายว่าเรามาถูกทางไหมเนี่ย เพื่อนถามด้วยความกังวล แน่นอนสิ ฉันมั่นใจ ฉันตอบกลับอย่างหนักแน่น ในที่สุดเราก็มาถึงถ้ำลึกลับ ปากถ้ำถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ เราค่อยๆเข้าไปข้างใน ว้าว ดูนั่นสิ เพื่อนร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น ตรงหน้าเราคือหีบสมบัติขนาดใหญ่ เราเปิดหีบสมบัติออก ภายในเต็มไปด้วยทองคำ อัญมณีและสิ่งของล้ำค่ามากมาย เราทำสำเร็จแล้ว เราค้นพบสมบัติในตำนานจริงๆ การผจญภัยครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เสมอ